นมก็มาเลยจ้ะไม่ต้องควักออกมาเลยเนี่ย ใครบอกไม่กินนม คือนมพี่สโนพูดถึงนมไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องให้กินนมยี่ห้อเดียวของพี่กับของพี่สโนนะอยู่ที่ว่าเราอ่ะ ควักน้องออกมากินมากแค่ไหนบังคับให้น้องกินมากแค่ไหนนะคะไม่จำเป็นจะต้องนมยี่ห้อเดียวนะ คิดว่าบางคนคิดว่าโอ๊ยนมยี่ห้อนี้น้องจะกินน้องอาจจะกินดีไม่เกี่ยวค่ะหานมที่ดีกว่านี้ได้ของพี่สโนคือดีกลางๆนะคะระดับกลางๆนะ เพราะว่าพี่สโนไหวแค่นี้เพราะพี่สโนให้พวกพ่อแม่เขากินด้วยค่ะ แต่พี่สโนบังคับพี่สโนไม่ให้กินอย่างอื่นเลยให้กินแต่นม อัดนมเข้าไปเลย มาอันตัวนี้ก็คือรับมาแล้วเขาให้กินนมอย่างอื่นกำลังอยู่ในช่วงปรับท้อง เปลี่ยนนมอยู่ก็ต้องแยกเขาตัวนี้นะต้องแยกเขาแต่ก็ใกล้แล้วล่ะใกล้ให้กินก็คือเขากินอันนี้ได้แล้วนะแต่พี่สโนจะต้องให้เขากินนมเก่าอยู่เพื่อที่ท้องเขาไม่เสียก็คือให้กินนมเก่าเขาหนึ่งมื้อแล้วก็กินอันนี้ได้สลับกัน2 มื้อ 3 มื้ออะไรเงี้ย สะบัดกันทำไมนะเห็นไหมกินทุกตัวไม่มีไม่กินนะ น้องไม่ยอมกินนมน้องกินแต่ผลไม้เนี่ยพี่สโนแนะนำไปแล้วว่าให้เอาผลไม้ออกก็จะได้ไม่มีปัญหาน้องกินผลไม้เพราะไม่มีอะไรกินน้องก็จะต้องกินแต่นม เลือกกินแต่นมอย่างเดียว ดูบ้านพี่สโนดิเนี่ย เอามาใหม่ๆเขาก็ไม่กิน เอามาใหม่ๆก็ไม่กินนมเพราะว่าเขายังเลียนมไม่เป็น ดูดนมจากสลิงไม่เป็นเพราะเขาเคยดูดนมจากเขาเคยดูดแต่นมแม่แล้วพอให้เขามากินอะไรแปลกๆอ่ะ เหมือนให้คนกินหลอดแล้วให้มายกแก้วกินอ่ะยังไงมันก็หกเรี่ยราดสำลัก เนี่ยเขาก็ยังมีอาการที่แบบว่าเห็นไหม จุ่มๆไปแล้วสะบัดสะบัดนี่เขากินมานานแล้วนะกินมาอาทิตย์กว่าแล้วนะกินเองอ่ะ ก็ยังมีอาการแบบว่า เลอะเทอะเอาจมูกลงเพราะว่าลิ้นเขายังสั้นมากลองสังเกตสิลิ้นสั้นมากแต่น้องจิ๋วกับตรงนี้นี่ น้องจิ๋วกับแรคคูนเนี่ย เขากินนานแล้วเขากินมาเป็นเดือนแล้วค่ะกินนมเองเห็นไหมเขาจะไม่ค่อยสำลักเขาจะรู้วิธีกินว่าต้องเอาลิ้นลงเอาหน้าลงหรืออะไรยังไงแต่สองตัวนี่คือยังไม่ชินยังไม่ชำนาญเท่าไหร่ ก็ยังเอาจมูกลงเอาหน้าลงน้องจิ๋วน้องจิ๋วนู่นกินเก่งกินเก่งแต่ตัวเล็กเพราะว่าเขาได้นมได้สารอาหารจากแม่คือแบบน้อยมากๆอ่ะเพราะแม่เขาไม่เอาพี่สโนมาเลี้ยงเองหนูมานี่มัน ไม่นี่มาลงมา มากินอีกมากินอีกเนี่ยถ้าน้องวิ่งเข้าผ้าเอาน้องมากินอีกบังคับโอ้ยแม่มือไปไม่ โอ้ยแม่ไปไม่ได้น้องกินดีๆลงดิลงดิลงดิ โอ้ยเมื่อย ไม่เอามากินยังไม่อิ่มนานลงไปในนม เนี่ยสาเหตุที่พี่สโนจับเด็กอาบน้ำน่ะ